สวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ของวัดหนองคูครับ เริ่มจะสวดองค์กฐิน จะเจริญองค์กฐินครับ ครับ สวัสดีครับ ผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ กำนันกับผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีครับ กำนันกับผู้ใหญ่บ้านครับ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในครับ นี่ครับ บรรยากาศด้านในครับ ระวังตก มันสิตก เอานี่ออก แล้วขยับมาก่อนก็ได้ ได้ไหม เลื่อนมาแล้ว บรรยากาศด้านในครับ บรรยากาศด้านนอกครับ ตอนนี้ฝน บรรยากาศกำลังดีครับ ฟ้าครึ้มๆ ครับ
ครับ ขอ
สิได้เวลาแล้วครับ
โอกาสกราบนมัสการท่านพระอาจารย์บุญหนุน สิริคุตโต เจ้าอาวาสวัดหนองคู ขอโอกาสกราบนมัสการพระเถรานุเถระ คณะสงฆ์ด้วยความเคารพอย่างสูงทุกรูปครับ เรียนท่านดอกเตอร์ดนัย เรืองสอน
เริ่มพิธีตอน 6 โมงครึ่งครับ
กรมท่าอากาศยาน ท่านประธานในพิธี
อมบ่
ตลอดจนท่านสุริยัน
แล้วเอิ้นไผ เรากวักมือเอิ้นไผ
ศรีพิธาธนสกุล ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทศรีสะเกษนะครับ ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ
เอาละครับ จังใดก็ฝากคลิปนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงของผ้าป่าวัดบ้านหนองคูไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ จะได้ครับ
ใน
และขอบคุณและสวัสดีครับ
ทอดผ้าป่าสามัคคีวัดหนองคู